สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Camry มือ2 แอคคอร์ดมือ2นะฮะกับผมนะครับบิมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมถ่ายในส่วนของสาขาเสรีไทยไม่ใช่เสรีไทย <laughs> สุวินทวงศ์46นะติดเสรีไทยนะพี่นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่เลยพี่สดๆร้อนๆนะฮะให้ดูสภาพดิบๆกันนะฮะแต่มันจะย้อนแสงหน่อยนะผมก็หามุมลำบากนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆกันนะเดี๋ยวผมปรับมุมให้แล้วกันนะครับคันนี้ Toyota Camry 2.5G ปี 2020 นะครับคันนี้โอ้โหสวยสดงดงามรถบ้านนะครับรถบ้านนะพี่คันนี้นะครับสวยๆคันนี้นะหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะสีขาวเข้ามาแล้วนะ 2.5G สีขาวปี 20 นะครับแม็ก 18 นิ้วยางทูนซ่านะฮะยางเป็นปี 24 ด้วยนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดของสีค่อนข้างเยอะหน่อยนะคันนี้นะครับแต่ได้ความเดิมๆดิบๆนะกระจกบานหน้าเดิมเป็นของโตต้าเดิมนะครับนี่ให้ดูสภาพรวมๆก่อนนะครับเดี๋ยวมุมสันตอนนี้ยังไม่เห็นนะไม่เห็นมีบุบไม่เห็นมีลักยิ้มนะครับแต่มีรอยถลอกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับแล้วก็ล้อแม็กนะคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเข้ามาปั๊บถ่ายปุ๊บเลยนะครับตามหัวข้อเลยพี่มีด้านหลังนะเดี๋ยวมีเก็บงานสีให้นะครับแล้วก็ด้านหน้ารู้สึกมี เป็นเรื่องปกติของ Camry อยู่แล้วนะ <laughs> ตรงขอบข้างๆนะตรงนั้นนะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่มันปลิ้นมานิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทำสีทำกันชนให้นะครับก็โดยรวมสภาพค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ออกห้างอยู่ 1,589,000 บาทนะพี่นนท์ขายที่ราคา 789,000 บาทโอ้โหหายไปค่อนข้างเยอะนะหายไป 800,000 พี่คันนี้หายไป 800,000 นะครับกระจกเดิมโตต้านะบานหน้านะครับ นี่ โอ้โหสุดจริงๆได้ความเดิมนะฮะแล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยฟิล์มจะเป็นประมาณ60นะครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะของ Camry นะฮะเป็นเรื่องปกติของ Camry โฉมนี้เลยนะฮะนะครับปกติแล้วก็จะโดนมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันเตี้ยนะฮะนี่พี่ดูมันเหมือนกับการเสริมชุดแต่งมาแต่ไม่ใช่นะมันเป็นโครงสร้างเดียวกัน นะครับกันชนหน้าเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับแต่มันจะทำให้แบบนี่ข้างๆยังมีรอยถลอกอยู่เลยนะครับแต่เดี๋ยวทำให้หมดนะทำให้ใหม่หมดเลยนะล้อแม็ก18ยางทูนซ่าปี24อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับด้านนอกนะสีขาวนะครับถามกันมาเยอะมากนะว่าสีขาว 2.5G จะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับเข้ามาแล้วพี่นะครับได้สภาพนี้นะครับเดี๋ยวจัดการรายละเอียดให้หมดเลยนะครับพี่จองให้ไวแล้วกันนะครับจองแล้วเข้ามาดูรถนะครับเดี๋ยวจัดเก็บรายละเอียดให้นะครับ ระบบความปลอดภัยให้มา blind spot monitor traction control rear cross traffic alert นะครับมีมาให้นะครับหลังคาซันรูฟด้วยคันนี้นะครับแต่ภายในเนี่ยไม่เหมือนข้างนอกนะภายในผมว่าสวยคันนี้ภายในสวยเลยแหละนะฮะเลขไมล์เดี๋ยวนะเลขไมล์ผมจำไม่ได้พี่เดี๋ยวดูก่อนเลขไมล์120,000ครับนะเดี๋ยวดูรายละเอียดภายในกันนะครับมาดูภายในกันเลยดีกว่า นะฮะ จุดขึ้นลง skirt plate กับอะไรนะครับเลอะนิดหน่อยนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับด้านในเหมือนกันนะได้พยางเดิมครับนะพี่ได้ดูสภาพดิบๆแรกเข้าประมาณนี้เลยพี่นะฮะเบาะมียับนิดนึงนะฮะรถใช้งาน นะครับ แต่ว่าเบาะโดยรวมสวยนะครับไม่มีขาดได้สภาพนี้เลยกุญแจได้2ดอกด้วยนะฮะกุญแจ2ดอกพี่นะครับไม่ต้องลุ้นนะครับเบาะคนข้างๆโอ้โหสวยเหมือนใช้งานคนเดียวนะครับหัวเกียร์สวยนะครับ ตกแต่งเป็นลายไม้ลายเสือพวงมาลัย เฮ้ยพวงมาลัยสวยวะนะครับไม่มีสะกิดเลยเนี่ยไม่มีสะกิดเลยพวงมาลัยสวยแอร์แบ็กมีให้7ใบนะแล้วก็แผงประตูนะฮะฝั่งนั้นคนขับนะครับไฟ welcome ซีลกาวเต็มทั้งฝานะฮะไม่ลงเม็ดอาร์คสวยจุดเชื่อมต่อกระจกเดิมโตต้านะครับ นะด้านใน ambient light มีให้ นะฮะแล้วก็ soft touch ตรงนี้เดิมๆนะฮะได้เดิมสวยนะกระจกลูกออโต้ทั้ง4บานพักกระจกไฟฟ้าเป่าไฟฟ้า central lock นะครับ memory seat มีมาให้เบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังและขึ้นลง ปรับพนักพิงแล้วก็ดันหลังนะครับถือว่าโดยรวมสวยเลยคันนี้ push start นะครับมีมาให้นะมา ดูการสตาร์ทเครื่องกันครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะว่า ได้กุญแจ2ดอกนะได้กุญแจ2ดอก นะครับมา1 2 3ปึ๊บ ตัวเครื่อง 2.5 นะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องรอเลย ยังไม่ได้ดูห้องเครื่องเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับมาเซอร์ไพรส์พร้อมกันพี่นะฮะ นะครับอ่ะห้องเครื่องอ่ะตัว คอนโซลนะครับเลขไมล์ที่ปรากฏปึ๊บ ชัดไหม นี่ 126,000 โลนะฮะไฟแจ้งเตือนที่โชว์อยู่เป็นไฟของแรงดันลมยางนะครับตรงนี้ถือว่าดีนะครับแรงดันลมยางเราก็แค่ไปเติมลมให้มันแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมันก็กลับคืนสู่ปกติเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็แอร์แบ็ก7ใบนะคันนี้นะครับนะคู่หน้า1 2นะครับแล้วก็เสา A คู่หน้านะครับ2นะครับแล้วก็คนขาหัวเข่า1นะฮะด้านหลังเสา C อีก2รวมเป็น7นะครับกล้องขนาด7นิ้วนะฮะกล้องถอยจอทัชเชื่อมต่อเกี่ยวกับตัวระบบโทรศัพท์ของผู้ขับขี่ได้เลยนะฮะแล้วก็แอร์แยกซ้ายขวาดูกล้องถอยกันหน่อย1 2 3ปึ๊บ นี่ ถือโอเคนะครับใช้งานได้ปกตินะครับนะสองมุมมอง นะฮะแล้วก็แอร์แยกซ้ายขวานะครับนะฮะมีปรับออโต้ได้นะครับ ด้านล่างจะเป็น wireless charger นะฮะสำหรับชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะฮะนอกนั้นก็มีเชื่อมต่อเรื่องของตัว power outlet นะครับ AUX USB นะฮะมีมาให้นะฮะตำแหน่งเกียร์ค่อนข้างชัดเจนนะ P R N D S บวกลบนะครับโหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะฮะเบรกโคเบรกไฟฟ้านะฮะมีมาให้ใส่แก้วได้ใหญ่ๆเยติได้เลยนะฮะใหญ่ๆเลยนะฮะ ambient light ด้านในนะฮะตกแต่งลายไม้ลายเสือนี่เป็น soft touch ด้านบน soft touch ด้านล่างใส่เอกสารนะฮะสมุดคู่มือการใช้งานยังอยู่นะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะฮะมีมาให้แล้วสำหรับตัว 2.5 นะข้างในเลอะหน่อยนะครับไม่มียันไม่มีขลาพี่ นะฮะแผงบังแดดมีกระจกให้มีไฟให้นะครับ สลูปเปิดปุ๊บนี่นะ one touch ครับผมนะฟิล์มใส่ให้มาได้ประมาณ60นะครับโอ้โหสว่างเลย นะฮะก็ขับกลางวันก็โอเคนะฮะแต่ต้องเลื่อนตัวนี้ปิดเข้ามาหน่อยนะผมว่านะมันจะลดความร้อนของไอแดดได้นะฮะแต่กลางคืนโอเคเลยนะไฟมีให้เป็นมินิมอลมินิมอลหน่อยและเล็กๆนะครับแผงบังแดดนะฮะฝั่งคนขับมีให้มีกระจกให้นะครับมีไฟให้อ่ะประมาณนี้คนข้างๆนะครับมีในเรื่องของการปรับเบาะให้นี่นะปรับพนักพิงแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ นะฮะออกแบบมาในพื้นฐานของรถผู้บริหารนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่ใส่ของนี่ ใหญ่ๆเลยนะฮะช่องแอร์ใหญ่ๆนะผมว่าเย็นดีเนี่ยผมเปิดแอร์อยู่นะ เย็นดีเลยพี่อันนี้นะครับมี cruise control ให้นะแต่ยังไม่เป็น adaptive นะครับแล้วก็เกียร์ paddle shift นะฮะมีมาให้ นะก็ถือว่าค่อนข้างครบนะคันนี้ขับสนุกนะฮะ 2.5 ลิตร209 แรงม้า 250 นิวตันเมตรนะครับนะแรงบิดดึงๆที่ประมาณ 5,000 5,500 รอบนะมาแรงเลยอันนี้นะครับขับสนุกนะด้านหลัง นะครับใครหาสีขาวนี้อยู่ผมบอกเลยพี่ดูไม่ต้องจบนะฮะพี่จองได้เลยโทรหาผมได้เลยนะ จองเข้าบัญชีคุณวชิระนงเพชรนะเจ้าของบริษัทเพชรยนต์ นะครับนี่โอ้โหแผงประตูแล้วก็เบาะหลังพี่ดู ไม่มีขาดนะ ครับค่อนข้างสมบูรณ์นะคันนี้นะฮะสีขาว ภายในสีดำนะฮะโอ้โห สภาพพี่ดู นี่ ไม่มีขาดนะครับเชื่อมต่อในเรื่องของตัวคาร์ซีทด้วยนะครับ ISOFIX นะฮะด้านหลังเดี๋ยวหาพยางใส่ให้นะครับแอร์หลังมีมาให้นี่ นะครับไม่แน่ใจน่าอยู่ท้ายรถหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูกันนะครับประมาณนี้ Bridgestone Turanza นะฮะ2 3 5 4 5 10 18นะคันนี้ได้ลำแม็ก18นะผมด้านหลังเป็น disc นะครับยางเป็นปี24นะครับ Turanza ปี24ใช้ได้ยาวเลยเลอะหน่อยนะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับด้านบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้านหลัง กระจกเดิมโตต้านะติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วก็สติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่นะครับท้ายเดิมสวยนะครับมีสะกิดบ้างนิดหน่อยนะเดี๋ยวทำสีให้ นี่นะเซ็นเซอร์ถอย4จุดด้านหลังนะครับด้านหลังออกท่อคู่นะฮะไม่ใช่ท่อหลอกนะครับเห็นพักปลายนะสองฝั่งเลย นะครับคันนี้ได้ท่อคู่นะครับแล้วก็ไฟ ถึงเปิดไฟท้ายให้ ปุ๊บ ไฟเลี้ยวไฟขอทาง อ่ะมา ไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกตินะฮะไฟท้ายติด นะครับไฟเบรกไฟถอยไม่ให้ดู นี่ประมาณนี้นะฮะสัญลักษณ์ตัว 2.5G นะครับ มา เม็ดอาร์คเดิมนะฮะซีลกาวอยู่เต็มทั้งฝานะครับโคมไฟไทยโกโตนะนี่คือสภาพเดิมดิบๆเลยพี่นะฮะ นะใครหารถเดิมนะพี่ดูสภาพเดิมก่อนนะรับสภาพเดิมให้ได้นะครับพี่ต้องรับสภาพเดิมให้ได้ นะครับนี่สภาพประมาณนี้นะฮะ นะครับแค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับจุดขึ้นลงจุดพักของพี่นะครับโอ้โหไม่มีสะกิดเลยนะมีถาดท้ายด้วยครับนะแล้วก็อ่ะดูยางอะไรมีไหม แม่แรงว่าขล้อไม่ขันแม่แรงหูล่านะครับมีมาให้ ปุ๊บยางอะไรตีดึงนี่นะโอ้โหได้ล้อแม็กด้วย นะครับล้อแม็ก18 นิ้วนะครับถ้าเกิดว่าคันนี้ได้ล้อแม็กมา5วงนะฮะล้อแม็ก5วงก็ วงไหนเสียก็ใส่วงนี้ต่อได้เลยนะวิ่งใช้ความเร็วได้ปกตินะฮะฐานรองท้ายมีมาให้ครบถ้วนแล้ว คันนี้ น้ำมันรองรับ E85 นะครับฝั่งนี้เดี๋ยวผมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะแล้วก็เบาะสวย นะเบาะสวยเลยผมบอกเลย ชัดเจนเลยคันนี้นะครับถ่ายตรงแดดด้วย นะดูตรงนี้หน่อย จุดคีบของหุ่นยนต์นะนี่ชัดเจนนะยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คลงอื่นไม่ต้องสืบเลยพี่ถ้ามีตรงนี้นะ นะครับไม่ต้องสืบไม่ต้องดึงนะครับนี่รู้สึกทีมงานผมจะดึงมาก่อน นะดูเพื่อความแน่ใจแค่นั้นเองนะครับ รถเดิมสวยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับคันนี้ นะครับรับการดูโครงสร้างให้นะครับก่อน จัดไฟแนนซ์นะผมมีตรวจรถให้นะครับ ผมมีตรวจรถให้ตรวจรถไม่ผ่านจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับอย่างนี้เป็นหน้าที่ของเพชรยนต์นะฮะที่ต้องหารถดีๆรถสวยๆนะครับ นะมาตรวจเพื่อให้ผ่านนะครับ ผลิต October นะฮะตุลาคมปี 2020 นะฮะปลายปีเลยนะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง A25A ครับ นะฮะ scuff plate กับบันไดพี่ดูโอ้โห แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนเครื่องลงปีกเบาะฝั่งนี้สวยมาก นี่โอ้โห ใช้คนเดียวนะใช้คนนั้นคนเดียวใช้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งเดียวนะฝั่งนี้ไม่ได้ใช้นะผมว่านะครับโอ้โห ยิบจริงๆ option เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าน่าจะเป็นรถหน่วยงานดูแล้วนะเป็นรถหน่วยงานนะครับเดี๋ยวแย้งกับทีมงานขายนิดนึงนะน่าจะเป็นรถหน่วยงานพี่นะครับขออภัยด้วยตอนแรกบอกเป็นรถบ้าน นะครับแต่ดูแล้วตำแหน่งที่ใช้งานรู้สึกจะใช้งานคนขับเป็นหลักให้เป็นรถประจำตำแหน่งด้วยกระจกเดิมโตต้านะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับภาษีพรบเดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่ง นะครับนี่ตรงนี้นิดเดียวพี่นะครับเดี๋ยวทำให้นะครับไฟหน้าไฟเดอร์ daytime running light นะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกตินะครับ ผมถ่ายย้อนแสงหน่อยนะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ1656ครับ1656 2.5G มาครับมาเซอร์ไพรส์ห้องเครื่องด้วยกัน ผมยังไม่ได้เปิดห้องเครื่องเลยพี่ดู โอ้โห ก็แห้งๆอยู่นะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ 2.5 ลิตรน็อตสีม่วงยังมี3ตัวนะฮะนะครับแล้วก็ยางแท่นเครื่อง นะฮะโอ้โหน็อตฝาหน้าเดิมพี่นะฮะไม่มีขยับนะครับซีลกาวอยู่เดิมฝานะครับน็อตเดิมฟิล์มใส นะฟิล์มใสยังอยู่ลูกกลม นะฮะสไลด์ได้เลยพี่ <laughs> ชอนชัยได้เลยนะฮะไม่มีบาดนะฮะถ้าทำมาผมว่ามีคมอ่ะนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะเส้าหลินยังอยู่นะ1 2 3 1 2 3นะครับซีลกาวด้านบนสวย นะฟิล์มใสฟิล์มใสครับนะน็อตไม่ขยับ โอ้โหเดิมพี่คันนี้นะฮะเดิม ด้านหน้านะ ตรง แผงจิ้งหรีดนะฮะปิดคันบนหม้อน้ำอยู่นะครับแต่ทีมงานผมเช็คมาหมดแล้วล่ะ นะครับให้ดูคร่าวๆเลยกันนะครับนี่ติ่งของกาวยังอยู่นะฮะนะครับคันนี้ยังไม่เคยถอดฝาเครื่องมานะครับได้สภาพเดิมนะฮะแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับกระโหลกบังโคลนด้านในซุ้มโช้คเดิมนะครับ ถังพักน้ำ กรองอากาศนะฮะแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ด้านในเป็นปั๊ม ABS อยู่ด้านในนะครับแผงฟิวส์รีเลย์นะ ECU ครับกรองอากาศ นี่ประมาณนี้ได้สภาพเดิมพี่คันนี้เดิมหน้าเดิมหลังนะฮะแต่มีเฉียดๆมาบ้างนะ ไม่ถึงโครงสร้างนะครับพวกนี้เป็นพลาสติกครับนะพวกนี้เป็นพลาสติกก็สามารถแก้ไขในเรื่องของตัวสีได้อยู่แล้วนะครับมาไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับตัว Toyota Camry 2.5G ปี 2020 นะโฉมนี้หายากสุดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นสีขาวด้วยแม็ก 18 นิ้วลายนี้ยิ่งหายากเข้าไปอีกพี่นะครับ มีให้เฉพาะรถแต่ละคันเท่านั้นนะ 5 วงนะครับ <laughs> มีให้ 5 วงเท่านั้นแต่ละคันนะครับ ได้ความสมบูรณ์ได้ความเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวบางส่วนมีเก็บรายละเอียดให้นะครับ สนใจคันนี้พี่จองได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูรถกันนะฮะ ดูรถกัน หรือไม่ก็จัดไฟแนนซ์ไปก่อน แล้วก็รถเนี่ยผมเตรียมให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ สภาพนี้ตามที่รีวิว ตรงตามปกแน่นอนนะครับ ตรงตามปก ตรงไหนมีจุดบกพร่องไหนผมก็ชี้แจงให้เห็นเลยนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ มันโดนตรงเนี้ยนะครับน่าจะโดนฟุตบาทแต่โดนทุกคันนะสำหรับแคมรี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกคันพี่นะฮะ ทุกคันที่เข้ามาที่นี่ทำสีกันชนหน้าทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงไม่มีคันไหนด้อยกว่ากันนะฮะนะครับทำทุกคันพี่ อันนี้ออกห้าง1,598,000 1,589,000พี่โดนขาย 789,000 บาทหายไป 800,000ครับคันนี้นะครับหายไป 800,000เลย สนใจก็ให้ไวนะเบอร์ผมด้านล่าง 0 9 3 2 6 9 9 8 9 8 นะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขาย แล้วก็ช่องทางของ LINE แอดนะครับ SI 66 BBB ครับ 66 BBB นะฮะแคปรูปแล้วก็ส่งรูปเข้ามานะครับแต่ให้ไวหน่อยนะสีขาวมีคันเดียวครับคันนี้นะครับสีขาวมีคันเดียวให้ไวเลยแล้วกันนะครับโอเคไว้มานี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดรถ Toyota Camry หรือ Honda Accord นะครับที่เข้ามาขายนะฮะที่บริษัทรถยนต์นะครับโอเคลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ